แต่ว่าไม้ตัวนี้เราหนา2 เซนเราก็ต้องทำจิ๊กตัวเนี้ยไม้แผ่นนี้2 เซน มันต้องหนาเท่ากัน วางไปให้ชนกับตัวนี้ เปิดเครื่องแก ลำเข้าไป ถอยไปไกลหน่อย เนี่ย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือตัวไกด์ตัวที่ชิดกับใบเลื่อยตัวนี้ชนนี่นะ เห็นไหมถ้าไม้อะไรที่อยู่บนนี้ก็ตาม ถ้าตัดไปเนี่ย
ก็เป๊ะ
มันจะเท่านี้คราวนี้ เอาปืนมา เราก็มาวางที่ชิ้นงานของเราที่เราขีดฉากไว้ มันจะเสียเวลาวิธีเนี่ยแต่มันก็จะใช้ ผลมันจะได้ดี
มันจะเป๊ะ
ผลจะได้ดี
มดแผงยาวอะครับ
ก็เหมือนกัน
แล้วทำ
แผง60 เซนถ้าแผงยาวที่จะซอยทางยาวเราก็ทำอย่างนี้ก็ได้หรือทำแท็กซอก็ได้ ต่อไปก็นี่ไง เข้าไปเลย
อืม
ไม้ตรงนี้แนวนี้ อันเนี้ย เนี่ยเห็นไหม มันก็ไป ตัวที่ถูกเฉือนก็คือตัวนี้ตกเส้นดินสอเรา จิ๊กตัวเนี้ยมันจะคล้ายกับแท็กซอ ถ้าเราไม่มีแท็กซอเราใช้ใบเลื่อย7 นิ้ว เครื่อง7 นิ้ววาง นะวงเดิน7 นิ้วธรรมดา
ก็ได้ก็ได้
เราทำไม้ตัวนี้ให้ยื่นใบเลื่อยมาแล้วเราตัด
ใช่
อืม
เราก็จะได้แนวนี้
ใช่ใช่
อันนั้นก็คือรางของแท็กซอแล้วตัวเนี้ย
ช่างผมทำ
นั่นคือรางแท็กซอรางเราเตอร์ก็เหมือนกัน
แต่ร่างนั้นเราก็ต้องยึดอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ตอนนี้เราจะเสียเวลายิงเสียเวลายึด เปิดเครื่อง จับให้ชนอย่างเดียว แต่เราก็ดึงออกข้างๆจับให้ชนอย่างเดียว ไม่ต้องมาฉากมาจับหรอกเส้นที่สอยังไงก็อยู่มัน ก็ฉากแล้ว